ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาดูกันที่เรื่องของโรคตาเสื่อมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นโรคที่เป็นกันเยอะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นในกลุ่มที่อายุน้อยลงมากขึ้นทุกวันทุกวันนะคะเนื่องจากมีการใช้สมาร์ทโฟนนะคะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าการจ้องจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดจอประสาทตาเสื่อมก่อนวัยอันควรได้นะคะวันนี้นะคะปลายอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีจ้ะปลา
ค่ะต้องเรียนถามอาจารย์ถึงโรคตาเสื่อมค่ะโดยธรรมชาติค่ะปัจจุบันนี้คือเกิดจากอะไรคะอาจารย์
ครับพอพูดคำว่าเสื่อม ก็คงจะคิดถึงว่าการใช้งานเยอะเกินไป
ค่ะ
และการใช้งานเยอะเกินไปก็เกิดขึ้นในผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุ
สูงวัยค่ะ
อายุมากขึ้นก็เสื่อมมากขึ้น แต่อย่างที่ปลาบอกเมื่อกี้นี้ปัจจุบันนี้ไม่ต้องสูงอายุแล้วแหละนะวัยรุ่นก็ตาเริ่มเสื่อมแล้ว
ค่ะ
เพราะใช้สมาร์ทโฟนนะฮะ
สมาร์ทโฟน
ไม่ว่าจะนั่งอยู่ในรถไฟใต้ดินหรือ BTS
ค่ะ
หรืออยู่ในระหว่างใน รถแล่นกลางถนนก็ใช้แต่ iPhone ยิ่งใช้เวลาที่มีการเคลื่อนไหวสายตาก็ต้องใช้มากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นตามก็จะเสื่อมเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ เดิมทีเนี่ยเราบอกว่าไอ้เรื่องของตาเนี่ยเป็นเรื่องของโรคนะเกิดขึ้นจากโรคอะไรได้อะไรเยอะแยะนะครับต้นเหตุมันมากมาย แต่ปัจจุบันเนี่ยนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขารู้แล้วล่ะ ว่าโรคของในตาเนี่ยไม่ว่าวุ้นตาเสื่อมก็ดีตาแห้งก็ดีต้อหินก็ดีต้อกระจกก็ดีม่านตาอักเสบก็ดีจอประสาทตาเสื่อมก็ดี
ค่ะ
หรืออาการอื่นๆเกี่ยวกับดวงตาก็ดี มันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า เรามีการสร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไป คือเม็ดเลือดขาวมีการหลั่งสารที่ทำให้ก่อให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
หรือที่เรียกว่า pro-inflammatory cytokine ภาษาฝรั่งนะฮะ
ค่ะ
เมื่อมันมากเกินไปมันทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ เมื่อเรารู้เช่นนี้ ถ้าเรา สามารถทำให้ กลับสู่ภาวะปกติได้ ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารปกติได้
ค่ะ
อาการเหล่านี้ก็จะตอบรับก็จะสามารถที่จะจัดการได้อย่างสะดวกสบายง่ายๆเลยใช่ไหมนะครับซึ่งเราสามารถที่จะปรับสูตร
ค่ะ
แล้วไปลดอาการเสื่อมนั้นโดยการไปลดการหลั่งสาร ที่ออกมาจากเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
มากเกินไปให้กลับสู่สภาวะปกติ สารที่หลั่งมากเกินไปโดยทั่วๆไปนะครับมันก็จะมีสาร interleukin 1 beta
ค่ะ
interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha แล้วก็
ค่ะ
interferon gamma เมื่อเรารู้ว่าไอสารเหล่านี้คือต้นเหตุ ถ้าเราต้องการแก้ไขปัญหาเสื่อมของตา เราต้องลดสารเหล่านี้ลงมานะครับ
อืมค่ะ
เราก็พบว่าสูตรหนึ่งของเรานะครับ เราสามารถทำให้ สารเหล่านี้ ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้การอักเสบลดลงชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เรามีการทดสอบนะในอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เวลา 15 วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลแป้ง ซึ่งจะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรเลยนะครับ แล้วก็วัดออกมาในวันที่ 15 นะฮะเราก็จะพบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหา การเสื่อมนะฮะ มันจะลดลงตามที่ลูกศรชี้ไอ้ลูกศรที่ชี้ก็ชี้ในผลที่ได้จากการวัด อาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับส่วนไอตัวสีชมพูอ่อนก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์แป้ง
ค่ะ
จะเห็นว่าผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จากการวิจัยของเรา มีสารที่มีปัญหาเนี่ยลดลงทุกกลุ่มทุกกลุ่มเกือบหมดเกือบทุกตัวเลยนะครับ
ลดลง ค่ะ
ที่มากๆก็คือตัว TNF alpha เนี่ยลดลงเหลือถึง 7% แล้วตัวนี้คือปัญหาตัวสารตัวนี้ถ้ามันมากไปคือตัวที่เป็นปัญหาหนักหนักมากๆ คนที่มีปัญหาจะมี TNF alpha นี่สูงมากด้วยเหตุนี้ครับเราก็จะสามารถเพิ่มคุณภาพชีวิต ของผู้ที่มีปัญหาดวงตาแล้วก็ถนอมดวงตาได้ด้วยเรายังมี สิ่งที่เราทำมาจากน้ำมังคุดนะฮะ
ค่ะ
เราจะมีการลดสาร นะ ที่มีปัญหาตามที่ลูกศรชี้ลงไปชัดเจนมากเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลกินน้ำ
ค่ะ
นี่ก็ใช้แทนด้วยสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าสารมีปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเพราะในการถนอมดวงตาเนี่ยก็เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันก็จะมีการเพิ่มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาไอ้ตัวสุดท้ายนะฮะ
อืม
ตัวที่เป็น interleukin 18 เพิ่ม
อันนี้เพิ่มใช่ไหมคะอาจารย์
จากการดื่มน้ำมังคุดของเราวันที่ 15 มันทำได้อย่างนี้
ค่ะ
นะครับเพราะประการแรกทีเดียว อาการเสื่อมของดวงตามันจะหายไป อาการเสื่อมที่เกิดขึ้นต้อกระจกต้อหินวุ้นตาเสื่อมอะไรเนี่ยมันจะดีขึ้นจากการดื่มน้ำมังคุดแน่นอน
ค่ะ
แล้วแต่ตัว interleukin 18 ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆทีเดียวนะครับ
อืม
คือเดิมทีเนี่ย เวลา จอประสาทตาเสื่อม เราต้องใช้ การฉีดสาร anti TNF เข้าไปในลูกตา
อืมค่ะ
นะครับ เพื่อไปหยุด ไม่ให้มีเลือดไหลออกจากจอประสาทตา เพราะว่าถ้าจอประสาทตาเสื่อมเป็นจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก
ค่ะ
หากมีเลือดไหลออกมาแล้ว เราจะบอด
อืม
ตาจะบอด
ค่ะ
นะวิธีการ ระงับไม่ให้มันเกิดขึ้นก็คือใช้สาร anti TNF เมื่อกี้นี้เราบอกว่าลดเหลือ 7% เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ แต่เขาจะใช้สารซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้าดวงตา
ฉีดเข้าไปค่ะ
เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดอาการตาบอดจากจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียก ซึ่งเขาแต่ละครั้งมันก็ต้องเสียราคาเกือบแสนนะฮะ
อืม
ก็ฉีดไปเดือนหนึ่งอีกเดือนต่อมาหรืออีก2เดือนต่อมาก็ไปทำอย่างนี้อีกนะฮะไม่ฉะนั้นแม้ตามันก็จะเริ่มมีปัญหาเห็นไม่เคยชัดเจนรูปก็จะบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งในเวลาอันสั้นนะตาก็จะบอด ต่อมาเขาก็พบว่ามีการพัฒนาสารอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
สารที่อยู่ในระบบภูมิคุ้มกันของเราคือ interleukin 18 นักวิทยาศาสตร์ของไอร์แลนด์ก็ประกาศผลสำเร็จว่าเขาสามารถใช้ interleukin 18 ที่ฉีดเข้าตาเนี่ยมาฉีดเข้าเส้นแทน
อืม
เมื่อฉีดเข้าไปในเส้นแล้วเข้าไปในกระแสเลือดแล้วเขาก็จะสามารถป้องกัน
ค่ะ
จอประสาทเสื่อมชนิดเปียกเขาประกาศผลงานอันนี้ใน 2014 เมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าไงนะ
ค่ะ อันนี้เมื่อกี้มาขึ้น
เราดื่มน้ำมังคุด วันละ300 ml วันละขวดแก้วเนี่ยนะแบบเนี้ยต่อเนื่อง15
แบบนี้ใช่ไหมคะ
วัน
ขึ้นไป50% เลย
มันจะมีเพิ่มขึ้นมา 50% สมมติปลาดื่ม
ค่ะ
ผมไม่ได้ดื่ม
ค่ะ
ปลาจะมี interleukin 18 ในปลามากกว่าผม
ขึ้นมา
50% เพิ่มขึ้นมา
50%
50% สำคัญไหม
ไม่ต้องฉีดไม่ต้องเจ็บตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ใช่ไหม ขณะนี้ไม่ต้องฉีดเข้าตา
อืม
ไม่ต้องฉีดเข้าเส้นก็ต้องบอกว่าอย่างนี้สารที่ฉีดเข้าเส้นยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา
ค่ะ อืม
นะเขาพิสูจน์แล้วทดสอบแล้วชัดเจนผลการวิจัยออกมาแล้วชัดเจน
ค่ะ
ว่า interleukin 18 ถ้าหากไปในเส้นป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกได้แน่นอน
อืมค่ะ
นะ แล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะ น้ำมังคุดที่เราทำขึ้นมา
อืม
Apple Essence เนี่ย
ค่ะ
ปรุงด้วยสูตรที่เราต้องการให้มีการดูแลสุขภาพโดยการปรับภูมิสมดุลเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอย่างนี้
อืม
เพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา ให้ในร่างกายของเรา 50% ในวันที่ 15 นี่คือมรดกของชาติไทย ถูกไหม
<chuckles> ค่ะ
ผมก็อยากจะชวนท่านผู้ชมซึ่งเป็นคนไทย ร่วมกันดีใจด้วยกันภาคภูมิใจ นี่คืองานวิจัยชิ้นแรกของโลกที่ยืนยันว่ามังคุดของเรา จะมีคุณสมบัติพัฒนาออกมาสามารถป้องกันจอประสาทตาเสื่อมชนิดเปียกไม่ทำให้ เกิดโรคตาบอดได้
อืมค่ะเป็นชิ้นแรกและชิ้นเดียวของโลกเลยนะคะอาจารย์
ครับแล้วเราก็ประกาศผลงานนี้ต่อสาธารณชน
ค่ะ ค่ะ
ในวันที่ 15 สิงหาคม 2015